สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้านะครับ ก็อยู่วัดสว่าง หัวนาคำนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอยางตลาดนะครับเนาะ มากับนี่ครับโตโน่ลูกชายครับโตโน่สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับคนก็มาหลายครับมื้อนี้นะครับ มารับชมรับฟังนะครับ ว่าจะมีตัวเลขตัวใดนะครับ ยินข่าวว่าท้าวเวสสุวรรณเนาะครับ มีสองตนนะครับ ที่รักษาที่ปกปักรักษาเนาะครับ วัดอยู่นะครับญาติโยมกับเพิ่นก็มานะครับ นักท่องเที่ยวก็มาหลายอยู่ครับอยู่อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์จะชมบรรยากาศนะโตโน่มาทำอะไรครับโน่ไม่เห็นยังครับ เนี่ยนะครับนะครับท้าวเวสสุวรรณ
ขอมานี่
พ่อแม่หน้าเหมือนกันลูก
นี่ครับอุโบสถเนาะครับศิลป์อีสานไม้พันชาตินะครับ สวยงามนะครับผู้ใดสมาก็เชิญได้เนาะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาดนะครับ วัดสว่าง หัวนานะครับ สวยงามครับมาขอโชคขอลาภนะครับเดี๋ยวพา เอฟ ซี ขึ้นไปกราบสักการะเนาะครับ หลวงพ่อพระพุทธชัยชาญ
อ่าเป็นต้องมาเสียเอาพอพูดออกมาว่ะ
สวยงามนะครับ สาธุไปพร้อมกันนะครับเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเปิดดวงเปิดโชคเนาะอะไรครับ
อ่านน้องกาวลงเลยป้าอุ้มบ่ป้าอุ้มบ่ป้าอุ้ม
มาหยิบอันนี้ก่อนก่อนลูก
หืม
มาหยิบอันนี้ก่อนก่อนลูก
หยิบหยัง
นี่กันนึง
บ่มีอยู่บ่มี
หยิบทองบ่
โอเคโอเค มาถ่ายข้างฟังลม
ชมบรรยากาศเนาะครับรอบๆเนาะครับ แต่ว่าทางวัดเนาะครับเพิ่นบ่มี บวงสรวงอิหยังเนาะครับ ถ้าอยากได้ให้ซื้อธูปซื้อหยังเข้ามาเองแล้วมาขอพรอธิษฐานอยู่วัดนะครับ แต่ ผู้ที่เข้ามาก็ได้รางวัลแล้วก็กลับมา ถวายอยู่เนาะครับเนาะ นะครับ คน ญาติโยมที่ถูกรางวัลเนาะครับก็เอา ของมานะครับเซ่นไหว้ ท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับ ก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ทางวัดแล้วครับเพราะว่าทางวัดเพิ่นบ่ได้จัด ให้ตัวเลขแต่ว่าซื้อมาแล้วก็มา จุดอยู่วัดแล้วขอพรเอาก็มีคนได้รางวัลหลายอยู่เนาะครับผู้ใดสนใจก็สามารถ มาได้เนาะครับอำเภอ ยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์สวยงามอยู่ครับคนก็แห่มาเลยครับมื้อนี้วันอาทิตย์ นะครับ ถือว่าสวยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ คนก็หลาย
โทรศัพท์กันล่ะเนี่ยล่ะ มาข้อนี่ พี่พี่มาหยอดทางพี่มามาอ่ะข้อข้อนี่ข้อ
อันนี้มันหยอด
แม่หยอดแล้วครับอันนั้น อะไรข้อ ข้อโอ้โห
เปิดฝา
นี่ฟ้าฟ้าคืออันนี้คนสิล้นโลก เนี่ยมันสิโลก มาใส่ เร็วๆนี่ นี่มาใส่นี่ มา เร็วๆนี่ ตัวน้อ มามาดิบักลาใส่นี่แม่
ซุ้มประตูไม้โบราณนะครับโอ้สวยงามครับยิ่งใหญ่มากนะครับใครชอบถ่ายรูปมาได้นะครับ หรือผู้ใดชอบ ที่จะมานะครับ อ่าขอ พรนำปู่นะครับก็มาได้นะครับแต่ว่า ซื้อ ธูป ตัวเลขมาพร้อมนะครับมาขอ อธิษฐานเอาเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิให้บ่จะหรือจังใดเนาะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาได้นะครับเนาะ สวยงามครับ วิหารหอพระนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขวัญฟ้าสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะ สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาได้เนาะครับเนาะ ตรงขวามือก็สิมีนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะครับ ตรงกลางก็จะเป็นนะครับ วิหารหอพระนะครับ พระครูศรี ปริช โสติธรรมนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ สาธุเอาเด้อครับ สาธุเอาเด้อครับเด้อ ถ้าตรงนี้มีเสียงเสียงซีอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเสียงเสียงซีนำกัน เพื่อสิมีบุญวาสนาต่อกันเนาะครับเนาะ ไปครับผม ขอพรแล้วเดี๋ยวพาไปเสี่ยงเซียมซีนำกันเนาะครับเนาะว่าจะได้เลขตัวใด ฮะ เดี๋ยวให้ทอฝันเขย่านะครับทุกเช้า
พอน้องได้แล้ว เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งหก
ฮะ โตโน่
แม่
ไหน หนึ่งหกบ่
นี่ หนึ่งหก เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกหรือสี่หก หนึ่งหก
เดี๋ยวก่อน
โตโน่ได้หนึ่งหกนี่วะ
แม่อะไรเท่าใดอะแม่
เอาเลขสองหกแม่มาเอามาใส่กันเอาเลขสองหกแม่มา
ครับ เสียงเซียมซีนะครับสองหกแปด
มาเบิ่งนี่
หนึ่งหก
มาเบิ่งนี่พอ มาเบิ่งนี่
ครับ
เอามา เอามานี่
นั่นแหละครับ ก็เป็นตัวเลขเนาะครับที่มาทำบุญอยู่ เนาะครับ เขย่าเซียมซีเนาะครับ ได้สองหกของแฟนได้สองหกนะครับ ของทอฝันได้แปดตัวเดียว ของโตโน่ได้หนึ่งหกนะครับ เดี๋ยวเขียนนะครับถ่ายคลิปไว้ให้นะครับเนาะ เอาไว้พิจารณาเพื่อมีบุญวาสนาต่อกันเนาะครับเนาะเป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งครับคลิปนี้ขวัญฟ้า กับสวัสดีครับขอให้ทุกคนทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน ลำลำรวยๆนะครับเนาะถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้ด้วยครับเด้อคลิปนี้ขวัญฟ้าสวัสดี